สวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้กับช่องมาระทา แชนแนลนะครับก็จะพาท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับไปชมการผสมพันธุ์ตอน1 ทุ่มนะครับ อย่าแปลกใจนะครับผมถืออุปกรณ์อย่างนี้ นะครับหลายท่านที่อยู่ทางภาคตะวันออกภาคใต้ หรือว่าภาคเหนือภาคอีสาน ที่มีสวนทุเรียนนะครับก็คงจะไม่แปลกใจนะครับว่า วันนี้ผมจะไปทำอะไร นะครับนั่นก็คือการผสมพันธุ์ทุเรียนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า เกสรตัวผู้พร้อมตอน6 โมงเย็น เกสรตัวเมียพร้อมตอน1 ทุ่ม แน่นอนนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับความชื้นด้วยเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องสังเกตกันที่หน้างานนะครับแต่ เพื่อความชัวร์นะครับท่านผู้ชมครับ1 ทุ่มค่อยไปนะครับ1 ทุ่มค่อยไปนะครับเพื่อจะได้ไปกลับไปกลับมาไปแล้วดอกยังไม่บานเต็มที่กลีบดอกก็ยังไม่บานแล้วก็งอขึ้นข้างบน แบบลักษณะบานเต็มที่แหละนะครับหมายถึงว่าเกสรตัวผู้ตัวเมีย ก็ ความพร้อมอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ถ้าดอกยังไม่บานเต็มที่ นะครับเขาบอกว่า ให้น้ำพอดี ดอกบานดีนะครับ ให้น้ำน้อยดอกบานช้า ความชื้นสูง ดอกก็บานช้านะครับ ผมเคยเช็คอยู่ที่ความชื้น เมื่อวานนะครับ60ตอนสัก2 ทุ่ม ก็ดอกบานเต็มที่กันไปละนะครับนั่นหมายความว่าทุ่มกว่าก็น่าจะ บานแล้วล่ะบานรอให้ผมไปผสมพันธุ์นี่แหละ นะครับเขาบอกว่าให้น้ำ ไม่น้อยเกินไปก็คือพอดีนั่นแหละ สัก3 โมง 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ ดอกขาวเนี่ย รอเริ่มบานเต็มที่ตอนทุ่มละนะครับ แต่ถ้าให้น้ำน้อย นะครับ ตอนเย็น ดอกที่เตรียมพร้อมที่จะบานในค่ำคืนนี้ อาจจะแค่ ปรินะครับปริจาก หัวกำไลนะครับ หรืออาจจะดอกขาวด้วย แต่ความบานเต็มที่ จะบานช้านะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำก็เป็นส่วนสำคัญ เราให้น้ำ เต็มที่ตั้งแต่ เหยียดตีนหนูนะครับ มาจนถึง มะเขือพวงใหญ่ หลังจากนั้นเราต้องถอยน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อ ที่จะให้ หัวกำไลที่เตรียมพร้อมที่จะบานเนี่ยนะครับ เขา ไม่ได้รับน้ำเกินไป ไม่มีโพรงอากาศอยู่ในดอกพร้อมที่จะบานอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาเช็คเนี่ยเขาจะเช็คที่ ตอนหัวกำไลเนี่ยนะครับว่าเวลาเราบีบที่ ตูดของมะเขือพวง ใหญ่หรือหัวกำไลเนี่ยนะครับก็จะมีโพรงอากาศให้เราบีบได้เห็นนะครับคือบีบดูก็รู้สึก ว่ามันจะมี กวงๆอยู่ข้างในตรงปลาย ของ ดอกที่เป็นหัวกำไลนะครับนั่นแหละเขาถึงบอกว่า น้ำไม่มากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คกันนิดนึง หัวกำไลถอยน้ำนะครับถอยเท่าไหร่ บอกไม่ถูกแล้วแต่หัวสปริงเกอร์ นะครับขนาดของหัวสปริงเกอร์เรื่องของระยะเวลาและปริมาณน้ำอยู่ที่หัวสปริงเกอร์ด้วย นะครับอาจจะเคยให้30นาทีก็อาจจะมาเหลือสัก10นาที นะครับหรือครึ่งหนึ่งไม่เกินนั้นถ้าสมมติว่าต้องถอยน้ำเพื่อเตรียมที่จะ ผสมพันธุ์ ของ ดอกที่บานพร้อมจะผสมพันธุ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องถอยน้ำก่อน นะครับวันนี้ ถืออุปกรณ์เส้นนานจะพาไปดูเรื่องของการปัดดอกทุเรียนนั่นเองนะครับที่นี่ สวนมะระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับก็ฝากไปถึง ทุกสวนนะครับที่อยู่โซนภาคเหนือตอนบน ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายพะเยาจังหวัดน่าน นะครับมีอะไรก็สื่อสารกันได้นะครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สวนของท่านนะครับที่086 1179 117 หรือจะมาเที่ยวชมช่วงดอกหอม ก็มาดูซิว่ากลิ่นดอกทุเรียนเป็นยังไงที่เขาเรียกดอกหอมดอกหอม ดอกหอมไม่ใช่ดอกบานนะครับ มันหอมตั้งแต่ที่ยังเป็นหัวกำไลหัวกำไลก็ใช่หัวพวงใหญ่ก็ใช่ หอมตั้งแต่มะเขือพวงนี่แหละนะครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับเขาเรียกว่าช่วงดอกหอม ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปพาไปดู การปัดดอกทุเรียน ของค่ำคืนนี้ดูซิว่าเขาผสมพันธุ์กันอย่างไรนะครับปกติแล้ว ถ้า ต่ออีกนิดนึงยังไม่พาไปละนะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราปัดดอกค่ำคืนนี้นะครับ เกสรตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆกับน้ำเชื่อมน้ำตาลนะครับหยดลงมาด้วยนะครับเวลาเราปัด ป้ายไปที่ดอกที่บานเต็มที่นะครับนั่นหมายความว่า น้ำตาล น้ำหวานข้นเกินไปไม่ดี นะครับใสเกินไปก็ไม่ดีนะครับต้องให้พอดี มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ก็อยู่ที่การให้น้ำนั่นแหละนะครับให้น้ำมากน้ำใสก็ อาจจะผสมพันธุ์ได้ไม่สมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่ นะครับหรือ ถ้าสมมติให้น้ำน้อยเกินไปน้ำหวานข้นเกินไปนะครับเกสรตัวผู้ไปจับ เจอความหนืดมากเกินไปก็ไม่สามารถที่จะทะลวงเข้าไปผสมพันธุ์กับเกสรตัวเมียได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เรื่องของการให้น้ำทีนี้ถ้าสมมติว่าค่ำคืนนี้เราปัดดอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ตอน9 โมง 10 โมงนะครับอันนี้ผมปรึกษาท่านผู้รู้ละ บอกว่าถ้า9 โมง 10 โมงไปดูเนี่ย ถ้ากลีบดอกยังไม่ร่วงเนี่ยตั้งแต่ 50% ขึ้นไปเนี่ยนั่นหมายความว่าโอกาสติดดีครับ แสดงว่าผสมพันธุ์ได้ดี นะครับแต่พรุ่งนี้เช้าไป9 โมงไปดูอ้าวกลีบดอก ร่วงหมดละเหลือแต่หางแย้ อันนั้นเขาบอกว่าโอกาสในการผสมพันธุ์ จะแสดงว่าไม่ดีเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหลังจากที่ปัดดอก หลังจากค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เช้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะพาไปดูเหมือนกันพรุ่งนี้เช้า อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าผลของการปัดดอกค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ มันจะเป็นไปตามที่เราให้น้ำอย่างพอดีไว้ไหมกลีบดอกมันร่วงทั้งหมดหรือว่ายังเหลือ 50% ขึ้นไปหรือไม่ นะครับอ่ะ พูดมากก็ไม่ดี ชวนท่านผู้ชมไปชมการผสมพันธุ์ทุเรียนเลยดีกว่านะครับขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวไปกันครับ อันนี้ต้องปีนป่ายหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ไม้ผมไม่ถึง ไหม เห็นชัดไหม เห็นชัดเจนเนี่ยดอกเยอะมาก ก็ท่านสังเกตดูนะครับดอกที่ผมมีอยู่เนี่ยที่เป็นมะเขือพวงเนี่ย ที่เห็นผ่าน ไฟฉายเนี่ยนะครับมันมีมหาศาลมากเลย ต้นนี้น่าจะสัก 20,000 ดอก เป็นต้นใหญ่ก็วิธีการปัด ก็ธรรมดานี่แหละนะครับเมื่อก่อนผมใช้แปรง ทาสีนะครับ รู้สึกว่าจะลำบากมาก พอดีเห็นหลายสวนทางจันทร์ระยองเขาใช้ไม้กวาด ก็เลยสบายขึ้น เพราะว่าไม้กวาด ใช้ใหญ่ก็กวาดได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นการ ปัดดอกทุเรียนในยามค่ำคืนนี้ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าการผสมพันธุ์ทุเรียนในยามค่ำคืนเป็นอย่างไร โดยเฉพาะทาง ตอนนี้น่าจะมีจังหวัดน่านหลายสวนนะครับอาจจะบานแล้วก็ได้นะครับ ก็ อยากจะฝากเรื่องของการสังเกตด้วยนะครับเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของการบาน อย่างเต็มที่ ว่าเขาจะบานเต็มที่ในช่วงไหนนะครับ ก็กะเวลาแล้วก็ดูเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับเราจะได้ออกจากบ้าน ได้ถูกเวลาด้วยนะครับ นี่คือการปัดดอก ให้ได้รับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะสูงมากเลยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่มันมีดอกรุ่นที่หนึ่งของผมปีนี้มีทั้งหมด3รุ่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นการบานของรุ่นที่หนึ่ง โชคดีที่ว่าแต่ละกิ่งเนี่ยมันจะออกเป็นรุ่น นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเรื่องของการ แต่งดอก ให้ดูกันแล้วนะครับ การแต่งดอกก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ปัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้อง มีอะไรบังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวที่สูงสุดนี่ผมคงต้องใช้ไม้ยาวขึ้น เสียพงไม้สอดมาเลย ที่เหลือเดี๋ยวก็ปัดออก หันก็ ไปใช้ ก็แค่นี้ก็ได้ละไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็ปัดให้มันโดนตัวเมียนะครับเกสรตัวเมียให้ได้มากที่สุด ปัดให้ได้ครบทุกดอกนะครับเผื่อว่า เดี๋ยวถ้ามันมีการผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์เดี๋ยวเรามาตัด มาแต่งลูกอีกต่างหากนะครับเพื่อจะเลือกเอาลูกไว้ ผู้ประจำของผมนะครับเสียพง จากบ้านวังทอง ดูสูงสุดนี้ ไม้น่าจะถึงเท่าไหร่โอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ต้องปีนป่ายนะครับแค่ใช้ไม้ให้มันยาวขึ้นเท่านั้นเองก็สบายในการผสมพันธุ์นะครับ ไม่ต้องกลัวแต่ว่าสวน หลายๆสวนในเมืองน่านที่ เพิ่งจะดอกปีแรกนะครับก็คงจะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าที่นาน้อยหรือว่าที่แถว ตำบลบ่อนะครับอำเภอเมืองน่านก็น่าจะมี หลายปีละนะครับก็คงจะมีสูงอยู่นะครับ โอเค ครับท่านผู้ชมครับก็ ให้ได้เห็นละนะครับเรื่องการปัดดอกนะครับ ชาวสวนทุเรียนก็จะประมาณนี้ยามค่ำคืนก็ต้องมาทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่งั้นแล้วก็ เรื่องของการผสมพันธุ์ของดอกทุเรียนเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์นั่นหมายถึงผลผลิต ในแต่ละปีของท่านนะครับเพราะฉะนั้น 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ค่อยหลับค่อยนอนนะครับทำสวน ผสมพันธุ์ทุเรียนให้ดีที่สุดก่อนนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเราจำเป็นต้องมีการผสมพันธุ์ทุเรียนให้เกิด การผสมพันธุ์ที่สมบูรณ์ ได้ลูกที่สมบูรณ์ ได้น้ำหนักโตดีสร้างเซลล์ดีนะครับนั่นหมายถึง โอกาสในการสร้างรายได้ของเราแต่ละปีนะครับพลาดแล้วพลาดเลย1ปีมี1ครั้ง นะครับก็เลยพาทุกท่านมาชม กับช่อง MARATA Channel นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมครับยังไม่ผ่านเกณฑ์ <laughs> YouTube เลยได้ 2-3 เดือนละนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้จะมีโอกาสทำคลิปด้วยนะครับปกติต้องสัปดาห์ละ2คลิปอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ย บางเดือนผมก็เว้นไปเป็นเดือนนะครับก็ยังไงก็ ช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็ช่วยเปิดดูยาวๆด้วยนะครับเพราะว่าชั่วโมงก็เป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์ YouTube นะครับแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสและในคลิปต่อไปขอบคุณครับ